สวนบักพริกค่ะบักพริกของเจนดกดกค่ะ เบิ่งบักพริกเพิ่นด้วยค่ะเพิ่นปลูกตามริมคลองอ่ะ พี่อ้อนออกมาเอาเบี้ย บักเขือนำเพิ่นค่ะ เบิ่งบักพริกเพิ่นค่ะพี่น้อง ดกหลาย บักพริกดกบักพริกดกเพิ่นปลูกค่ะนี่เป็นพื้นที่ยาวๆเพิ่นหด อาบน้ำบัวหดอยู่ ตามริมคลอง ที่นี่น้ำดีค่ะทั้งบ้านสาวอีสานปีที่แล้วนี่น้ำบ่พอใช้ปานใด ปีนี้โอ้ยเพิ่นปลูกพริกไปค่ะดกไรให้ ป้าดบักพริกพันธุ์อิหยังเนาะเดี๋ยวถามเจ้าของมันก่อนนะจ้ะบักพริก เจนบักพริกพันธุ์อิหยังน่ะมาดกแท้
บอกว่า
ฮะ
ฮอต
พันธุ์ฮอต
เล่นฮอต
เลดฮอตป้าดมึงดูค่ะ
เอาว่าที่เองมาถ่ายรูปข่อยเจ็บผักกันจองไปฮอดเยอรมันพอ เขาอัน อากอยบ้านน้องกีบ
ตี้
มาถามข่อยว่าอีเจี๊ยบเบิ่งประเทศเยอรมันเขาสะอื่นสะออนอะไรเขาสิมาจกสร้างให้แม่ปลูกผักกันจองขึ้นประเจนนะแม่ท่านว่า
โอ้ บักพริกพันธุ์เลดฮอต
เออ
เข้มดีเนาะหน่วยมันก็เข้มดีเนาะ
เออ
เจ้าของสวนเพิ่นค่ะนี่ใจเพิ่นอยากเฮ็ดน้ำน่ะโอ้หลายอย่างเพิ่นปลูกไว้อะ ป้าดมาชมสวนค่ะสวนพริกมาเนี่ยปลูกริมนี่เนาะได้ผลดีให้
อันนั้นข่อยสิปลูกนั่นวะ
นะคะน่ะคลองแม่ อันนั้น
นั่นข่อยสิ
อันปลูก
ปลูกเขีย
ทางมันปลูกเขีย
ข่อยเรียกข่อยกำลังข่อยมาเอาไปปลูกด้วยไปปฏิเจี๊ยข่อยตา
อันนั้น เฮ็ดหยังอันสิว่านทั่ว
บ้านทั่วพอมันเกิดแล้วน้ำยู่ท่วมเนาะ
อ๋อน้ำท่วม
เจ้าบอกทั่วข่อยก็เกิด
โอ้ยเกิดดีดอก
คือบ่เฮ็ดท่าลงดีๆตักได้บ่เนี่ย
อ๋อข่อยก็คู่ตักมีอยู่ข่อยน้ำต่างข่อยเสียดายนี่ข่อยก็
เต้ เจ้าของสวนเพิ่นบอกเก็บเอาผักกระจ้อนค่ะเด้อที่เก็บเอาผักกระจ้อนไปฝากแฟนคลับ <laughs> พี่น้องไปอยู่ทางไกลเพิ่นนั่นเพิ่นเห็นแล้วเพิ่นสะออนวิถีชีวิตอิจฉาเนาะเพิ่นมักบรรยากาศ ลูกทุ่งลูกทุ่งนั่นเพิ่นกำลังสิคาดโอ้เฮ็ดแบบนี้เอาติเทียนเอา
ข่อยก็เสียดายนะข่อยจ้วงน้ำไว้แต่
เอาอันสุเที่ยเอาบ่แม่นเอาเครื่องสูบบ่ติ
เออ
โอ้เครื่องน้อยสูบเอา อันนี้ได้เล็มมันแล้วมันบ่เนี่ยเล็มแล้วบ่
ข่อยเจ็บข่อยบ่ฉีดยาจะแค่ได้แอมข่อยฉีดกัน
บ่เล็มท่านได้เก็บหน่วยดิบๆหน่วยสุกมันหรือยัง
ได้เจ็บแล้วได้งวดละ4 โล5โลเด้อ
ป๊า ด คือสิเผ็ดเนาะเผ็ดบ่นะ
เผ็ด
สุด
ถ้านั่นเป็นเจ็บพุ่นก็ได้พอเจ้าของอยากได้ไม่ดีปะ
ๆพริก งาม เอาไปแก้วไปแก้ว
นี่อัน พอไปเจ็บ
แก้วพริกดิบป๊า
อันพุ่นมันไม่ได้ฉีดยากระดอกกระเดียดอก
ด เออสะอ่อน กำลังดกนั่นนายเจน
มันหอมมันบ่ทันได้
คือปลูกศพแท้ล่ะโลละแพงอยู่เด้เนี่ย
ก็พอได้ใช้อยู่
เออปลูกศพอยู่เด้ ปลูกศพอยู่พี่อ้อนไปเอากันพันนั่นมาเขียเบี้ยมาเขียพูนน้ำไม่ยายยุ่น
บอกพ่อเยอะมาไว้ ผักข่อยก็ปลูกละล่ะ
ค่ะสะอ่อน ต้นหอมก็งามงามเจน ต้นหอมงามหลาย พามาสัมผัสบรรยากาศลูกทุ่งลูกทุ่งนะคะในทุ่งนาค่ะ ช่วงนี้มันก็เป็นช่วงฤดูหนาวเนาะค่ะ ผักที่เราปลูกไว้ถ้ากินก็งามงาม มันก็บ่มัก มันมักอากาศเย็นๆค่ะ ผักงาม ผักปลูกไว้กินเอง ผักชี ผักชีลาว ต้นหอม โอ้ ต้นหอมมีแต่ต้นใหญ่ๆ นี่ผักกาดจ้อน เจ้าของสวนค่ะ เพื่อนกัน คุณเจน เพิ่นก็ว่าลกไปเด็ดเอาเลย ก็สิได้เด็ดเอานำเพิ่นละค่ะ นี่เพิ่นให้ แต่ว่าก็ยังบ่ทันได้เอาดอกค่ะ เบิ่งคุณเจนเพิ่นหดผัก สอนแปลงผักเพิ่นอยู่ริมกับริมน้ำคลองชลประทาน น้ำส่งมาจากเขื่อนจุฬาภรณ์พู้นล่ะค่ะ เขื่อนบ้านดอนหัน ตรงตัวระบายออกมา น้ำเลิศหลาย ลองดูค่ะ บรรยากาศน้ำไหล ผู้ทางไกลเพิ่นเห็นเพิ่นเป็นญาติกัน เพิ่นเห็นแล้วเพิ่นอยากเฮ็ดนำ หอมก็จะแม่นต้นใหญ่ต้นงาม
หอมบ้านเขาเนาะ
หอมบ้าน
หัวเลี้ยง
แปลงผักเพิ่นเฮ็ดเบี้ยฝั่งพู้นน่ะค่ะ ไปเบิ่งเบี้ยผักเพิ่น นี่ค่ะ ชีวิตที่เรียบง่ายที่เฮ็ดอยู่กินแบบพอเพียง นี่เนาะค่ะ โอ้ นี่เป็นฝั่งนั้นก็เป็นเบี้ยบักพริกเพิ่น นี่ก็กระเทียม ผักกาด ผักกาดยอ ฝั่งนี้ โอ้ย ปลูกบักพริกค่ะ พี่น้อง สะออน ปลูกพริก บักพริกค่ะ เพิ่นปลูกไว้นี่ ริมคลอง อีกฝั่งนึงก็เป็นผักกันจองค่ะ ที่ปีที่แล้วเนาะค่ะ สาวอีสานก็เลยมาพากันมาเก็บกับน้องเองนี่ค่ะ เพิ่นปลูกผักกันจองนะ นาผักกันจอง ตอนนี้เพิ่นกำลังปลูกใหม่ค่ะ เพิ่นดำใหม่ ผักกันจองเพิ่นหัวก็ปลูกค่ะ ยังบ่ทันได้เก็บ เมื่อกี้ต้นมันบ่งาม เพิ่นก็เลยโละเฮ็ดใหม่ คาดใหม่ ปลูกใหม่ นี่ทุ่งนากันจองเนาะค่ะ ผักกันจอง นี่ก็เป็นบักพริก สาวอีสานก็พามาชมบรรยากาศเนาะค่ะ บรรยากาศทุ่งนา สวนพริก ดกค่ะดกดก พันธุ์เรดฮอตค่ะ ถามคุณเจนแล้วค่ะ ที่เพิ่นเป็นหมู่กันเนาะเพิ่นมาปลูกโอ้ขยันค่ะเพิ่น หน่วยสุกแล้วเริ่มสุก เพิ่นก็สิเริ่ม หย่อนมันสุก อีกจักอาทิตย์กว่าๆเพิ่นก็สิได้เก็บแล้วค่ะมันก็สิโคบสุกโคบๆโลละแพงค่ะพริกช่วงนี้ พริกขาดตลาด ไปต่อด้วยชมสวนของแม่ยายยุ่นเนาะค่ะแม่ยายยุ่นพี่อ่อนไปเอาเบี้ยมะเขืออยู่เดี๋ยวตามพี่อ่อนไป น้าแม่ยายยุ่นค่ะแม่ยายยุ่นแล้ว โอ้โหมะกล้วยกล้วยหอม ผักกาดจันแม่ยายยุ่นก็จะมันงามค่ะเพิ่น ต้น เบี้ยพริก ของแม่ยายยุ่นโอ้พี่อ้อนลกเอาเบี้ยไปแล้ว ผักหอมป้อมผักชี ป๊าดผักแม่ยายก็งามตัวไหนมีแต่ต้นอวบๆ ป๊าดต้นหอมอะค่ะ หาบบัวเมียหาบบัวเลยเด้อนี่ ตรงฝายน้ำล้นตรงนี้ค่ะยายเราหาบน้ำตรงฝายน้ำล้นตรงนี้นี่ที่พากันมายกสะดุ้ง เบี้ยมะเขือที่พี่อ้อนมาเอา เล่นน้ำคลองเย็นดีปะ
เย็นเลยเนาะ
ว่าเรามาโอ้บักพริกเก็บพริกปลาแก้วค่ะ เจ้าของสวนคุณเจน เพิ่น เก็บไปแก้วแล้วงามหลาย เก็บเลยเก็บไปเลยเห็นบ่เก็บเลย โอ้ยนี่มันแมง หน่วยแมงหน่วยแมง
ฮะ คือกัน
พริกเขาเผ็ดหลายพริกมันเผ็ด
เผ็ดก็บ่ต้องกินหลายซะนะ
เออเผ็ดเผ็ด
ถ้าเผ็ดเด้อ
เจ้าของสวนเพิ่นว่าเปลือกพริกเผ็ด หน่วยมันเข้มดีๆเนาะพันธุ์เนี่ย นี่มันมะเขือเทศ น้ำก็ดีให้
หน้าหนาวไหมนะปลูกก็
บ่พริกกะเตี่ย
สีเขียวทั้งบักพริก
บรรยากาศมัน
มาฮ้อน
เออมันบ่ฮ้อนมันก็แบบ <tsk> เย็นดีเนาะมันก็มัก
ยายดอกไฟไว้จะกินเจ้าของ
แม่นติ เออ
เดี๋ยวไปหาเก็บเอาเกลือแก้ไปที่แก้ก่อน
ใส่เขือจั่งใดอีก
พี่บ่มีตา
โอ้
น้าผมมีเจ้าเวลาเด้อกินเมี่ยงบ่
กิน
เจ้าเวลาพี่มด
โอ้ยแม่นแม่นแม่นเลิศเลิศเลิศ
รอดเลิศ
พี่มดแฟนคลับเพิ่นเอาตำแจ่วปลาร้าให้ว่า
ขาเพิ่นก็กินเนี่ย
เมี่ยงบ่กินเมี่ยง
มื้อนั้น เออสิไปเฮ็ดวิธีทำเฮ็ดเลาผัดบ่ว่างสบกับเลา พี่อ้อนเอาแก้วเลามาพอดีแม่นบ่
เจ้าเวลา
กินเมี่ยง
เจ้าด้วย
ไหนเอามาหลายบ่ล่ะ
เอาเที่ยวมาเนี่ยมาที่มือ
<chuckles>
มาคนเดียวนึงเนาะ
ติ
ศาสตร์นะ
เฮ็ดเกณฑ์เฮ็ดแปลงไว้แล้วบ่บักพริกอะ
นั่นใบเบิดแล้ว
ติ
ที่จะสิไปปลูก
อื
ปลูกเสียอีหมึก
ม
นักครอบแล้วปีไหนยาย นี่ก็สิปลูกกันนั่น เห็ดเคีย
ก็เปลี่ยนสถานที่ปลูก บักพริก
เที่ยวบักเขียช้า
งามหลายบักพริกดิบแก้วพริกดิบค่ะแรงนี่สาว
พูดนะพ่อ
เที่ยวบักเขียช้ากูก็วาดไว้หลายดอก
อีสาน
สิเคียไข่เต่า
ผักกาดยอเพิ่นก็ว่าให้ผักกาดยอพร้อมก็สิลกเอาผักกาดยอพร้อม พี่อ้อนเก็บบักถั่วแฮ กินเมี่ยง
หยอดรอดใจให้อีกคนแน่แค่
กินแจ่วแจ่วบ่หลายปานใด
แบบนี้เนาะแบบเยอะ
บ่หลายแจ่วปลาร้า
อืม เจ้าไว้ออกมาหลายนะเจ้าเพราะว่าเจ้าของมาหน้าผู้เดียว
มาเฮ็ดนา
จ้า
โอ้เพิ่นมาว่าสามทั่ว
มาถามตัว
เพิ่นมาสามทั่ว
ผู้ใด
เพิ่นอ่อนล่ะบรรยากาศเว้ยกินเมี่ยงใต้จังข้างจังนา
มันก็บอกเปียงปลูกสักวันก็ปลูกอีก
จงมาจะปลูกบักเจี๊ยบ
แปลงใดแปลงเนี่ยไปเนี่ย
ว่าการไถนิ้ว
อ๋อเพิ่นเบี้ยพริกเด้หั่นบ่หว่านไว้ อ่าๆติอันใดที่มันห่อดีๆนะ
นี่เป็นที่ในห้อดี เรียกเป็นซุ้มต้นอันนี้แล้วนะ
เอาเขาเฮ็ดเขาปั้นน้าผู้ใดนะซัว
อ๋อปานาน
อ๋อผักโอ้งามๆ
กับปานนา
อ้อนไป
ก็สิบอกว่า
น่ะ
เก็บผักกาดจ้อน ไปผัก
อยู่พุ่นว่ากระจ้อนนะ
เออ
จะค่อยไปเก็บเอา
ป้างามเนาะเกณฑ์เนาะ
ก็ผักกันปลูกเนาะ
ผักปลูก
เอง
กินเองนี่กระเทียมกระเทียมก็คือสิหัวใหญ่ที่ว่าเบื้องต้นมันเนาะป่ะ
เขากันซุ่มนี่ก็ไว้ให้มันห่อเขากันรีเอาซุ่มน้อยไปเนาะโอ้ยบงตลกนะไปกินละ ทั้งต้นตลาด
ผัก
ปลูกไว้หันสอง
สดๆงามๆ
นา ล่างออกดอก
ไอ้บางก็มาเอาประจำ เต้นนะ ไอ้บาง
กำลังออกดอกเลยกว่า วันนี้จะไปปลูกบักยา สับไว้ สับกันไว้
มาแก่อยู่สวนเตะ
เออเดี๋ยวไปบักยาแย่ให้เดี๋ยว แม่บอกไปลกเอาบ่ลกเอาหลายเพราะได้เจียว
จะไปเอาอยู่ให้นั่นกัน
มาพอละ
ที่คุมหาคุมเพราะได้เจียว
ลูกออกมานั่งห่างกันนะคือบอกเลย
มันจังสิได้ห่อแม่นบ่
จังเขาสิได้ห่อได้แอม
อันนี้คือเขาบงอะเขาบงปลูก
นี่มันคือบงนะ
มันห่อดีบ่เจน
มันก็เป็นผักกาดแบบที่ว่าผักกาดมันผักกาดพันเบาบ่แม่นพัน
เด้
พันเบา
หนัก
โอ้มันเป็นพันธุ์เบามันได้บ่ห่อนำบันไดก็
มันพันหนัก
มาให้พ่องูนะกินแซ่บไหม
แม่นอยู่กับส้มตำเนาะส้มตำบักกอเฮิมนะอุ้ย
ส้มตำบ้านเขาน้องชมพู่เนี่ย
ส้มตำเขาบ้านน้องชมพู่ <laughs> Thank you พอแล้ว
บังเอิญว่าบ่ได้ไปน้ำอสม มาแต่เช้าก็สิแล้วอยู่ได้บักทั่วเบิดมื้อนะ
โอ
ตอนนั้น้พ่อผู้ใด
ย คักเลยเนาะเพิ่งสาม
ได้บักทั่วซื้อมาเต้น วัฒนา
เดี๋ยวไปหาเอาผักกระส้ม
ไปหากระพากันจ้อนพี่อ้อน
ล่างไปพร้อมนะเนี่ย
เจ้าของสวนเขาไปล่างบ้านนั้นก็ได้เนาะ ของฝากจากสวนคุณเจนค่ะทั้งปังผักกาดจ้อนผักกาดยอทั้งบกพริกดิบค่ะคุณเจ้าของสวนเพิ่นใจดี
ไปมาได้ไปฮอดบ้าน ยังอยู่ไปกลางทาง
ผักกาดดิบ นี่เป็นบกพริกดิบ ผักกาดยอผักกาดจ้อน นี่บรรยากาศเจ้าของสวนริมคลองชลประทาน ค่ะ เพิ่นนั่งชมบรรยากาศสวน พี่อ้อนไปพี่อ้อนกลับขอบคุณหลายๆค่ะที่ติดตาม